ขอเชิญร่วมทำบุญบวชชีพราหมณเนคมัจรินีปฏิบัติธรรมประจำปี2557ครั้งที่8นวัดศร,รีโพทองรัตนารามบ้านพรสวรรค์ตบลหนองนาคำอำําเพืึงจังหวัดอุดรธานีระหว่างวันที่16 20มกราคมนี้ คืนวันอาทิตย์ที่19มกราคมเวลา21่สนาิกาสวดแก้ราหูดำราหูแดงสวดสะดาะเคราะห์ต่อชะตาชีวิตของท่านให้ดีขึ้นในปี2557จึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพถวายพัฒตาหารน้ำดื่มน้ำปานะจตุป,ปัจจัยแด่พระพิสุสามเดนอุบาสกอุบาสิกาผู้ร่วมปฏิบัติธรรมทุกท่านที่ต่อสอบถามได้ที่สำนักงานวัดศรีโพทองรัตนาราม โทร084 428 5207